สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ย map นี้ก็อัปเดตนะครับ เพิ่มตัวละครน้ำน้ำมาถึง สี่ ตัวเลยนะ ตอนนี้ผมก็ได้ตัวละครน้ำที่ สอง แล้วนะครับ น้ำแรกกิยูเนี่ยคนดูก็น่าจะดูไปแล้ว รอบนี้เนี่ยตัวนี้เข้าตู้พอดีครับ ตัวนี้มีชื่อว่าโอสุเวสเซลนะฮะ
Ots Wessel.
การตัดสินใจเรื่องน้ำเอาเป็นว่ามาดูดีกว่านะครับว่าตัวตัดสินใจเรื่องน้ำเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนและหายังไง อยากเทพแบบไม่ต้องฟาร์มเอง ใช้บริการร้าน EZCry Store สิ มีทั้ง ไอ ดี สุดคุ้ม และบริการฟาร์มราคาแจ่ม โอเคสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เราสามารถหาได้จากตู้แบนเนอร์นั่นเองนะ ทั้งแบนเนอร์หนึ่งและแบนเนอร์สองได้เลยนะครับ ตรงนี้หาได้ทั้งหนึ่งและสองเลยนะครับ ใครที่ต้องการตัวนี้เนี่ยก็ไปจับไปจองกันได้นะครับคุณผู้ชม มาดูเรื่องข้อมูลตัวละครกันดีกว่านะครับโอสุเวสเซลนะครับนี่คือชื่อใน map แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวระดับ mythic เป็นตัวตี ground นั่นเองนะครับคุณผู้ชม มาดูเรื่อง stat ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ย damage เริ่มต้นเลเวลหนึ่งนะครับ อันนี้คือเลเวลหนึ่งนะ damage พันห้าร้อยนะครับ ระยะ สิบแปด เอส พี เอ เจ็ด วิ เป็นอ่าเป็นธาตุจิตนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับค่าวางอยู่ที่ หกร้อย นะครับคุณผู้ชม ถ้าเข้ากลุ่มก็คือวางตัวนี้ได้แน่นอนนะฮะ ลองวางดูซิเป็นไงตัวนี้ วางตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่เลย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมพี่แกเท่ขนาดนี้วะคุณผู้ชมดูดิ ดูการโจมตีครับ เฮ้ยเท่เฉยเลยเว้ยคุณผู้ชมโหมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยครับตัวนี้ ปกติถ้าตัวที่ dev ไม่ค่อยสนใจจะไม่มีเอฟเฟกต์นะ อันนี้ถือว่ามีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ การโจมตีก็เป็นการพุ่งไปต่อยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้นะครับรูปแบบการโจมตีเป็น เอ โอ อี แบบวงกลมนะครับ โจมตี ground อย่างเดียว มอนที่บินก็คือบินฉ่ำเลยนะฮะ เรื่องโมเดลนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าเหมือนจะไม่เคยดูเมะเรื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ในขั้นนี้นะครับ เรื่อง stat เนี่ย damage อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ระยะ สิบแปด เอส พี เอ เจ็ด วินั่นเองนะครับ อัปเกรดได้ถึง แปด ขั้นด้วยกันนะครับสำหรับตัวนี้ อัปเกรดหนึ่ง damage พุ่งไปที่ สามพันเจ็ดร้อย กว่านะครับ ระยะ ยี่สิบ เอส พี เอ หกจุดห้า วิ อัปเกรดสอง damage หกพัน นะครับ ระยะ ยี่สิบสอง เอส พี เอ หก วิ และในอัปเกรดขั้นที่สามนะครับ จะมี skill ใหม่ชื่อว่า Fire Breath นะครับ น่าจะเป็นลมหายใจไฟประมาณนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลองดูซิเป็นไง ปึ๊บขะทุ่ม นี่เลย โอ้โห เหมือนในนารูโตะเลยคุณผู้ชม มาดูซิว่า damage เท่าไหร่ damage แปดพัน นะครับ ระยะ ยี่สิบสอง เอส พี เอ เจ็ด วิ ตีติด burn ด้วยนะครับ โอ้โห เหมือนจะดีกว่ากิยูปะเนี่ยเอาดีๆ ตีติด burn แบบนี้นะครับ นี่ติดเผาไหม้ด้วยนะครับ ค่อนข้างโอเค อัปเกรดต่อไปครับ เป็นอัปเกรดสี่นั่นเองนะฮะ ปึ๊บ อัปเกรดสี่ damage หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ระยะ ยี่สิบสอง เอส พี เอ หก วิ นั่นเองนะครับ อัปเกรดห้าครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ระยะ ยี่สิบห้า เอส พี เอ หก วิ อัปเกรดหก damage สองหมื่น นะครับ ระยะ ยี่สิบห้า เอส พี เอ หก วิ และในอัปเกรดขั้นที่เจ็ดนะครับ จะมี skill ใหม่ ชื่อว่า Energy Rose นะครับ นี่ดูซิเป็นยังไงเอ่ย โอ้ นี่ครับการโจมตีแบบนี้รอมอนเกิดก่อนนะ นี่เป็นการโจมตีเป็นอ่าคล้ายๆควันอะไรไม่รู้นะครับผมไม่เคยดูเมเรื่องนี้นะแล้วก็รูปแบบการโจมตีในขั้นนี้นะครับจะโจมตีเป็นไฮบริดแล้วนั่นเองนะฮะมอนที่บินอยู่ก็จะโดนโจมตีไปด้วยกาโร่ที่บินแกไม่รอดแน่ กาโร่ที่เดินก็ไม่รอดนะฮะโอ้โห ถือว่าเก่งขึ้นมากๆเพราะว่าตีติดกระดูกหักด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเก่งอยู่นะเนี่ยตัวนี้ damage อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับระยะ สามสิบ เอส พี เอ เจ็ด วินะครับและต่อไปครับเป็นอัปเกรดขั้นสุดท้ายแล้วนะครับอัปเกรดแปดนะครับคุณผู้ชม damage สามหมื่น ระยะ สามสิบ เอส พี เอ หก วินั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ส่วน buff ที่เหมาะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเผื่อใครอยากเล่นตัวนี้เป็นตัวหลักนะ buff ที่เหมาะก็คือ buff รุ้งทุก buff เลยนะครับเล่นได้หมดเลยครับตัวนี้เพราะว่ามีติดไฟไหม้ด้วยมีกระดูกหักด้วยเล่นได้หมดเลยนะครับดูซิว่าวางได้กี่ตัววางไปแล้วหนึ่ง สอง วางได้แค่สามตัวนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับเป็นรีวิวสั้นๆเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัวนี้ยังไม่มี อี โว นั่นเองนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าในอนาคตจะมี อี โว หรือเปล่านะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกันกดไลค์ด้วยและถ้าชอบมากๆอย่าลืมครับฝากกันกด Subscribe ด้วยตอนนี้ก็ตีสามกว่าแล้วนะฮะง่วงนอนสุดๆอะไรที่พูดผิดยังไงนะครับคอมเมนต์บอกได้นะครับคุณผู้ชมจะขอบคุณมากๆคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ